สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับไตแล้วนะคะสำหรับคลิปแต่งหน้าเม้าท์มอยในวันนี้นะคะ ก็จะมาเล่าต่อจากชีวิตออแพรนะคะ ว่าหลังจากจบออแพรแล้วเนี่ยตักทำอะไรนะคะ แล้วก็จะมาถึงชีวิตปัจจุบันเนี่ยนะทำอะไรนะคะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ ถ้าใครที่พลาด ครั้งที่สองนะ แต่งหน้าเม้าท์มอยอันที่สองอ่ะที่เป็นพบรักในต่างแดนนะคะ หรือแม้กระทั่งใครที่ยังไม่เคยดูแต่งหน้าเม้าท์มอยเลยนะคะ ก็ตั้งแต่คลิปหนึ่งใช่ไหมชีวิตออแพรแล้วก็พบรักในต่างแดนนะแต่ก็จะลงลิงก์ไว้ที่กล่องข้างล่างนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากรู้เรื่องราวความเป็นมาของ เนี่ย นะ ก็ไปดูได้นะคะสำหรับการแต่งหน้าในวันนี้เนี่ยก็คิดมาแล้วนะคะว่าจะแต่งลุคที่ ลงรูปไปในใน Facebook นะคะ แล้วก็เป็นลุคที่อยู่ในรีวิวของแบคก้านะคะ ก็หลายคนถามว่าใช้ลิปสติกอะไร อยากให้มาแต่งให้ดูนะคะ ก็ วันนี้ล่ะค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยอ่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็วันนี้จะไปใช้ชีวิตต่อนะ เดี๋ยวจะขอลง primer ให้แน่นนิดนึงนะคะ แต่ primer วันนี้จะใช้สิ่งนี้นะคะเอ่อเป็น Nivea Men นะ เป็น Sensitive เป็น เป็น Shape Balm นะคะ เห็นพี่ ที เค เขาเอามาทำรีวิว แล้วมันดูดีเราก็เลยเออไปลองสอยมาบ้างอะไรเงี้ย ลองใช้แล้ว จะบอกว่าอะไรรู้ไหม ติดทั้งวันทั้งคืน ดิฉันไม่ล้างเครื่องสำอางเลยนะ เพราะอยากจะรู้ว่ามันนานขนาดนั้นจริงไหม ซึ่งจริงนะคะ แล้วก็ผลของการที่ไม่ล้างหน้าก็เป็นยังไง สิวขึ้นค่ะ อืม จะไม่ทำอีกแล้ว แต่เขามีกลิ่นแรงอะ่ะ เหมือนแบบ กลิ่นผู้ชายอาบน้ำใหม่ๆอ่ะ อืม มันก็หอมนะ แต่แบบก็ไม่ได้อยากจะเอามาอยู่บนหน้าไง เออ แต่มันติดดีจริงๆนะ อ่ะ จากความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย เป็นออแพรสองปีใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่กลับบ้าน อ่า เพราะว่า ติดผู้ชาย <laughs> มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ติดผู้ชายอะไรหรอกคุณ คือมันก็มีเหตุผลอย่างอื่นด้วยอะเนาะ อืม เดี๋ยวขอลง Burberry Fresh Glow ตัวนี้นะคะ เพราะว่า เป็นผู้หญิงไม่ชอบหน้าแมตต์นะ แต่ก็ไม่ไม่ชอบให้มันวาวเวอร์ ตอนที่หมดสัญญากับออแพรเนี่ยนะคะ ก็ยังทำงานอยู่กับบ้านเดิมอยู่นะ บ้านที่เป็นออแพรนะ คือเขาอยากให้เทรนด์ออแพรที่ที่เพิ่งมาใหม่เนาะ และในช่วงนั้นเนี่ยก็หางานไปด้วยนะคะ ตอนนั้นก็คิดว่าอยากจะเปลี่ยนอะไร อยากทำอะไรใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ย มาเอ่ออยู่กับเด็กเลี้ยงเด็กมาสองปี แล้วก็เป็นครูมาอีกสามปีก็ห้าปีแล้วอะไรเงี้ย ก็ลองเปลี่ยนอาชีพดูอะไรเงี้ย ก็เลยไปสมัคร ทำงานร้านอาหาร อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอะบอกกับว่าเพื่อนของตั๊กเนี่ยเขาเลี้ยงเด็กให้กับลูกชายเจ้าของร้านอาหารอยู่แห่งหนึ่งนะ เป็นมีชื่อเสียงด้วยนะในแมนฮัตตันนะคะ เดี๋ยวจะลง Foundation Giorgio Armani นะคะ เพื่อนก็เลยแนะนำว่าเออลองไปสมัครร้านอาหารเจ้านายเขาดูสิอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็ไปเนาะ ตอนไปสมัครเขาก็ให้ลงชื่อไว้อะค่ะ แล้วก็ลงเบอร์โทรติดต่อกลับอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเรียกเองอะเนาะว่าให้มา train อะไรยังไง แต่ว่าก็มีพูดคุยนิดหน่อยนะ เออแบบเราเคยทำงานร้านอาหารมาไหมเคยเสิร์ฟมาหรือเปล่า หรือเคยทำอะไรมาหรือเปล่าอะไรแบบเพื่อนดิฉันก็มาเล่าให้ฟังว่า อืม แก เขาบอกว่าแกดูท่าทางเรียบร้อยเกินอ่ะ เออ ดูแบบว่าไม่กระฉับกระเฉง ไม่ใช่บุคลิก เออจะมาเป็นแบบเด็กเสิร์ฟทำงานร้านอาหารอะไรเงี้ย ตอนนั้นดิฉันก็หน่อยว่า เฮ้ย ฉันเรียบร้อยขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> คือเราก็รู้ตัวนะว่า เออ ว่าเราก็บุคลิกเราเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว จริงๆเราไม่ใช่บุคลิกเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ทำอะไรช้ามาก คือกินก็ช้า เดินก็ช้า ตื่นก็สาย ทำอะไรช้าหมด หลังจากนั้นก็คิดว่า เออ ทำอะไรที่เกี่ยวกับเด็กไปเหมือนเดิมนี่แหละ มันคือตัวเรามากที่สุดแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็ไปหาเว็บไซต์สมัคร เอ่อ เป็นแนนนี่อะค่ะ เป็นแนนนี่ เป็น babysitter อะไรเงี้ย ก็คือคล้ายๆกับเป็น au pair คือดูแลเด็กอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ เอ่อ รายได้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ชั่วโมงการทำงาน แล้วก็ เอ่อ เราไม่ต้องอยู่กับครอบครัวเขาก็ได้ คือมันมีสองแบบจะแบบ live in live out live out ก็คืออยู่เองข้างนอก แล้วก็ live in เนี่ยคืออยู่กับครอบครัวเขาอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าตอนนั้นไม่อยากเลือกที่แบบ เออ live in อะเราอยู่แบบ au pair มาอยู่กับครอบครัวมาสองปีแล้วไง เราก็อยากมีชีวิตอิสระ แล้วตอนนั้นก็คือไปอยู่กับแฟนแล้วไง จะมา live in ทำไมอะก็อยาก spend time กับแฟนใช่ปะ เออ เออก็หางานในเว็บไซต์อะนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรตอนนั้นน่ะ หาในเว็บไซต์ Sitter City เอ่อ care dot com ตอนในช่วงแรกก็คือยังไม่ได้ว่างงานอะไรมากมายใช่ไหมก็ยังทำงานช่วยเอ่อบ้านที่ที่เป็น au pair อยู่อะเนาะโค้ชแม่เขาก็มาเสนองานเสาร์อาทิตย์นะคะ ว่าเออเขามีเพื่อนนะ เป็นงานเสาร์อาทิตย์ทำพาร์ทไทม์ทำกับเพื่อนเขาที่เป็นที่เป็นหมอคุณหมอด้วยกันเนี่ย แต่ว่าเออเขาจะให้ไปทำที่ที่ต่างรัฐนะ ไปที่รัฐคอนเนคติคัตนะคะ แค่ช่วงเดือนเอ่อสิงหาช่วงเดือนเดียวทำแค่เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย คือเขามีบ้านพักตากอากาศที่ เอ่อที่คอนเนคติคัตเป็นบ้านแบบแถวแถวทะเลอะเนาะตอนนั้นเราก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยงไงมีอะไรมาให้ทำเราก็ทำนะเราก็โอเค say yes ไปพอไปทำจริงๆนะคุณวันเสาร์อาทิตย์ก็จริงใช่ไหมแต่การเดินทางเนี่ยไปกลับมันก็ หกชั่วโมงอะ <laughs> เพราะตอนนั้นเนี่ยพักอยู่นิวเจอร์ซีย์ใช่ไหมคะจากนิวเจอร์ซีย์เข้าในแมนฮัตตันเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะแล้วจากแมนฮัตตันไปคอนเน็กอีกนะคะ ไปกลับก็สิริรวมแล้วเกือบเกือบหกชั่วโมงนะบางทีทำงานวันหนึ่งก็ประมาณ สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงแค่นั้นเอง หมดไปกับเดินทางคือแบบ แต่ก็โอเคอ่ะคือได้ตังค์อ่ะเนาะกลัวมากนะกลัวว่าจะว่างงานกลัวแบบกลัวไม่มีงานทำแล้วก็คือไม่มีงานทำมันก็ไม่มีรายได้ไงคุณแล้วตอนนั้นเราก็นะหน้าที่ความรับผิดชอบเราก็เหมือนเดิมใช่ไหมอ่ะที่ไปหางานเอ่ออะไรนะในเว็บไซต์ใช่ไหมเขาก็มีอีเมลกลับมาบ้างมีแบบไปสัมภาษณ์บ้างนะคะตาจะลง เอ่อ Maybelline Age Rewind ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวใช้ Beauty Blender แหละ ตอนที่หางานเป็นพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยนะ คือใจเราเราก็อยากได้แบบ full time ใช่ไหมงานที่ไปสมัครในเว็บไซต์เขาก็เรียกไปสัมภาษณ์ใช่ไหมคะบ้านที่หนึ่งเนี่ยเป็นบ้านอยู่แถวนิวเจอร์ซีย์อุ้ยใกล้บ้านอุ้ยดีใจ อยากได้อยากได้งานนี้แต่พอไปถึง เขาต้องการแค่พาร์ทไทม์นะคะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณไม่ถึงยี่สิบชั่วโมงนะเออแล้วก็เป็นเด็กคนเดียวนะคะคุณพ่อเขาเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นอินเดียเนาะแต่คุณแม่เนี่ยเป็นเอ่ออังกฤษนะมาจากอังกฤษแล้วเด็กออกมาโอ้ยน่ารักมากเลยอะเด็กผู้หญิงอุ๊ยอยากเลี้ยงเด็กเรียบร้อย แต่ก็ไม่ได้นะคะบ้านแรก คือคุณแม่เขาก็ชอบเราแหละเขาก็อยากได้เรานั่นแหละนะแต่พอดีว่าเราเรียกราคาสูงไปเขาไม่สามารถจ่ายได้บ้านที่สองค่ะเป็น เอ่ออยู่ในแมนฮัตตันนะ เด็กหนึ่งคน เป็นเด็กผู้ชาย เหมือนจะให้ทำแค่แบบไปรับเด็กที่โรงเรียนกลับมาช่วยเขาทำการบ้านแล้วก็เอ่อเผื่อมีคลาสพิเศษหลังจากเลิกเรียนเนี้ยก็พาเขาไปคลาสคือเขาก็ตกลงจะรับเรานั่นแหละแต่ว่าเราก็ปฏิเสธเขาไปว่าเออเราอยากได้แบบ full time มากกว่าอะไรเงี้ย มีบ้านที่สามเรียกสัมภาษณ์ บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านที่อีกแล้วเด็กคนเดียวนะคะเป็นเด็กผู้หญิงแล้วก็ให้ทำแค่ หลังเลิกเรียนนะ เป็นพาร์ทไทม์อีกนั่นแหละนะคะ ตอนไปสัมภาษณ์เนี่ย คือ เขาเรียกเราไปหนึ่งคน แล้วเขาก็เรียกเอ่ออีกคนนึงไปเนาะ เสร็จแล้วพอสัมภาษณ์อะไรเสร็จเรียบร้อย เขาก็ส่งอีเมลมาทีหลังอะนะคะว่าอืมเราอะต้องขอโทษด้วยนะที่ที่เราเอ่อเลือกอีกคนนึงไป เพราะว่าคือเขาต้องการคนที่เป๊ะ ในเรื่องของภาษาการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาจะเอามาช่วยลูกทำการบ้าน เพราะลูกเขาโตแล้วอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราก็ เฮ้ย ภาษาเรายังไม่โอเคขนาดนั้นเลยเหรอวะ อะไรเงี้ย มันก็รู้สึกนอยนะ คือแบบ เออ แล้วอย่างนี้ถ้าเราไปสัมภาษณ์บ้านอื่น แล้วถ้า หรือเราก็มีความกังวลน่ะนะ ว่า เฮ้ย มันติดในเรื่องของภาษาเหรอ แล้วอย่างนี้เราจะได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย นอยมากนะช่วงนั้น ก็โอเค พอผ่านจากบ้านหลังนั้นไปนะ ก็มี เอ่อ เดี๋ยวขอเซต เซตหน้า เซตตาก่อนนะ ใช้แป้งลอล่านะคะ ลอล่าเมอร์เซีย ก็จะเอามาเซต เซตที่ใต้ตา เพราะเมื่อกี้ลงคอนซีลเลอร์ไป เดี๋ยวมันจะ ตกร่องนะคะ บ้านที่สี่ค่ะ เรียกมา อันนี้เป็นเด็ก baby นะคะ เป็นคุณแม่คนเดียว เป็นแบบว่าแม่ม่ายเลี้ยงลูกคนเดียวอะนะ แล้วลูกก็เป็น baby ประมาณกี่เดือนอะ สี่ห้าเดือนเองนะคะ เด็กน่ารักมาก คือแบบอยากได้บ้านนี้มาก เพราะอยากเลี้ยงเด็กนะ ไม่เคยแบบ เออ เลี้ยงเด็กอ่อนๆมาเลย แต่ก็ด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์กับ เอ่อ เด็กอ่อนๆเลย เขาก็เลย ไม่รับเรานะคะ <laughs> โอเคอ่ะ มันก็แฟร์อะนะ เราก็ไม่ได้แบบว่านอยอะไรมากมายนะ เพราะมันก็จริงอ่ะ เราก็ไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเด็กเล็กเลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ตั๊กจะ contour นะ ใช้ Kevyn Aucoin นะคะ สี medium ก็มีอีกบ้านหนึ่งนะคะ บ้านที่ห้า เลขห้า เลขสวยนะจ๊ะ เป็นบ้านคนเอเชียค่ะ เกาหลี พ่อเกาหลี แม่เกาหลี แต่ว่าครั้งนี้เนี่ย เขาไม่ได้อยู่ในแมนฮัตตันนะ เขาอยู่ที่บรุกลิน มันคือมันก็อยู่ติดกับ เอ่อ แมนฮัตตันนี่แหละค่ะ แต่เขาเรียกบรุกลินนะ หน้าฉันผ่องเกินนะ ขาวมากเลยไฟมันจะ ขาวเกิน วอกเชียเป็นอีวอกมาเลย บ้านเกาหลีเนี่ยก็เป็นเลี้ยงเด็กคนเดียวนะคะ เด็กเป็นผู้หญิงอายุประมาณเกือบเกือบสามขวบนะ เด็กน่ารักมาก เด็กเกาหลีอ่ะ เอ้ยจะปุจะบุบ้องแบ้ว ก็การสัมภาษณ์ผ่านไปได้ด้วยดีนะ ถือว่าดีทีเดียวแหละ แต่คิดว่า เออ น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ได้นะ แต่ก็กลับบ้านมาใช่ไหม เออ ก็ได้อีเมลเลยจ้า เขาก็บอกว่า อืม พวกเราชอบคุณมากเลย แล้วก็ เออเราอะอยากที่จะ รับคุณไว้ทำงานกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ขัดข้องอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เริ่มงานได้เลยอะไรวันนั้นวันนี้ก็แบบเออเริ่มงานได้เลยนะอะไรเงี้ยเราก็ <gasps> จริงเหรอ และที่สำคัญในสิ่งที่เขาพูดคือเขาบอกว่าเขาว่าอยากได้คนที่เป็นเอเชียแล้วก็พูดภาษาอังกฤษได้เพราะเขาอยากให้ลูกเขาว่าพูดภาษาอังกฤษเป็น งานเข้าแล้วค่ะอีฉันงานเข้ามากๆจะให้ดิฉันซึ่งภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงไปสอนเด็กเกาหลีพูดภาษาอังกฤษโอ้ฉันจะรอดไหมเนี่ยแต่ก็ดีใจอย่างหนึ่งนะที่แบบเอ้า ภาษาฉันก็โอเคหรออะไรอย่างเงี้ย เพราะมันมีความรู้สึกว่าเฟลมาตั้งแต่บ้านนั้นที่แบบ เขาปฏิเสธฉันเพราะภาษาฉันไม่แข็งแรงอะคุณเข้าใจไหมแต่เราก็คิดว่าบ้านนี้มันคงเขาคงไม่มายอะเราก็คงได้ในระดับหนึ่งอะนะเออก็เลย say yes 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 I'm taking it งานนี้มันก็เป็นงานประจำนะคะทำจันทร์ถึงศุกร์แบบว่าเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเงี้ยเราก็แบบ <gasps> ตายแล้วฉันจะได้ทำงานที่มันเป็นเวลาเวลาแบบมีเวลาเลิกที่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยรู้ชะตาชีวิตตัวเองที่จะไปเริ่มงานประจำเนี่ยให้กับบ้านเกาหลีเนี่ยนะมันก็เป็นช่วงที่เอ่อ host ที่เป็น au pair นะคะเขาก็ เหมือนกับไม่ต้องไม่ไม่ต้องให้เราแบบมามาทำแล้วไงคือแบบเออ au pair ใหม่เขาแบบทำได้แล้วเขาอยู่ตัวแล้วอะไรเงี้ยโอเคคือแบบมันเป็นช่วงแบบประจวบเหมาะกันพอดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจอะนะคะ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยก็ยังทำเอ่อบ้านที่ที่ทำพิเศษอะเสาร์อาทิตย์ที่เป็นเพื่อนกับ host อยู่นะคะก็ยังทำให้เขาอยู่สำหรับ palette ที่จะใช้ในการแต่งตาในวันนี้นะคะก็คือ palette นี้นะคะ the balm nude dude นะคะ เปิดออกมาแล้วเห็นด้านในอะคุณ ผู้ชาย อ่ะ anyway สีแรกนะคะก็จะใช้สี Flawless สีน้ำตาลอ่อนตรงนี้นะคะเป็นสีเนื้อ matte ก็จะเอามาคัดเบ้านะคะ อ่ะทำบ้านเกาหลีอุ้ยคุณงานสบายมากไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากเออดูเด็กอย่างเดียวนะคะเล่นกับเด็กพาเด็กไปทำกิจกรรมระหว่างวันพาไปห้องสมุดพาไป park ไปเล่นสนามเด็กเล่นแล้วก็ถึงเวลาทานอาหารทานข้าวกลางวันเงี้ยก็ ก็แค่เอาของที่คุณพ่อคุณแม่เขาเตรียมไว้ให้อ่ะเอามา ไมโครเวฟแล้วก็ให้เด็กแค่นั้นเองแล้วถึงเวลาเด็กก็นอนแล้วแบบเด็กมันประมาณยังไม่ถึงสามขวบใช่ไหมนอนนานมากคุณสองชั่วโมงสามชั่วโมง แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นเลยอะคือ ทำไมมันสบายขนาดนี้เมื่อเทียบกับตอนที่เป็นออแพร์นะคุณคือแบบวิตายแล้วทำไมงานมัน ไม่เหมือนกันเลยอะอย่างกับ เข้าใจปะเออตอนนั้นก็แบบเฮ้ยชีวิตดีอ่ะแล้วก็แบบ เลิกงานตรงเวลาหกโมงปุ๊บก็ได้เลิกแล้วอ่ะนะ แต่มันก็ยังมีติดอยู่ที่การเดินทางนิดนึงอะนะคะ เพราะว่าบ้านตักอีกก็แหละก็อยู่นิวเจอร์ซีย์ใช่ไหม แต่ก็ต้องไปทำงานที่บรุกลิน มันก็เหมือนแบบออกนอกแมนฮัตตันไปอีกอะเนาะ แต่มันก็ไม่ไม่ bad มากอะค่ะ ก็ตื่นเช้าหน่อยอะไรเงี้ยนะ อ่ะพอเริ่มทำงานประจำมาได้สักพักหนึ่งอะประมาณ สองเดือนกว่าๆนะคะ มันก็มีเหตุการณ์ที่แบบว่า เออเขาให้เราหยุดบ่อยเหลือเกินอะไรเงี้ย คือแบบเดี๋ยวเขาก็พาเด็กไป ที่แคลิฟอร์เนีย คือบ้านคุณยายเขามั้งอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ เขาก็ไปบ่อยมาก แล้วเราก็ได้หยุดแบบสองสามรอบอะนะ พอเวลาหยุดเขาก็มันก็ไม่มีรายได้ไงคุณ คือบ้านนี้เขาแบบถ้าถ้าทำงานถึงจะได้เงิน ถ้าเกิดวันไหนที่หยุดเราก็ ไม่ได้ตังค์ใช่ไหม แต่ก็ทำมาได้เอ่อสักพักหนึ่งเลยนะ ประมาณ ห้าหก เดือนเนี่ยแหละค่ะ จนกระทั่งบ้านที่จำได้ไหมบ้านที่ตักไปทำเอ่อพาร์ทไทม์ทำพิเศษให้เขาช่วงวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะ คือบ้านนั้นเนี่ยเขามีลูกสามคนนะคะ เป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคน แล้วส่วนคนเล็กเนี่ยก็คือเป็นเป็นคนที่เพิ่งคลอดตอนที่เขาให้ตักไปทำพิเศษนั่นแหละ ก็คือเขาเขาคลอดผู้ชายคนเล็กกันเนาะ พอหลังจากผ่านช่วงเดือนสิงหาไปอะนะคะ เขาก็ย้ายกลับเข้ามาอยู่ที่แมนฮัตตัน เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่แมนฮัตตัน แล้วเด็กๆเขาก็ไปโรงเรียนที่แมนฮัตตันใช่ไหม สีต่อมานะคะ ตักจะใช้สี Funny นะคะ สีตรงนี้ เหมือนน้ำตาล ม่วงๆ เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงอะค่ะ ก็จะเอามาลงแค่ช่วง ตรง outer V ตรงเนี้ยนะ ช่วงหางตานะคะ เขาคนเล็กที่เพิ่งคลอดอะได้สักประมาณหกเดือนกว่าเกือบเจ็ดเดือนนะนะ เขาก็มาเเสนอให้เราว่า อืม ฉันเข้าใจนะ ยูมีงานประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่มันก็เป็นเหมือนอีกทางเลือกนึง ถ้าเกิดยูสนใจจะมาทำงาน ประจำกับเราอะไรอย่างเงี้ย บอกให้เราลองไปแบบคิดๆดูอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกดีใจนะว่า เฮ้ย มันเป็นโอกาสเราอะ แล้ว แล้วเราอยากที่จะเลี้ยงเด็กเบบีมากๆอะ คือ คือไม่รู้ดิ มันเป็นอะไรกับเด็กเบบีวะ <laughs> เขาก็ เสนอให้ให้รายได้เพิ่มขึ้นมานะคะ คือถ้าทำบ้านเขาอ่ะ มันก็ไม่ต้องแบบทำเจ็ดวันหกวันเหมือนเมื่อก่อนแล้วไง ก็มาทำบ้านเดียวเลย แล้วก็ได้ค่าตอบแทนเท่ากับ ที่ทำเจ็ดวัน แล้วก็คิดไปคิดมา โอเค ก็ก็เลยตอบตกลงบ้านบ้านนั้นไปอะเนาะ บ้านที่เด็กสามคนอะ แล้วก็ คิดอยู่นะว่าแบบเฮ้ยแล้วเราจะแบบไปบอกบ้านเกาหลียังไงว่าเราจะออกอะไรเงี้ยจะให้เหตุผลอะไรที่แบบมันไม่ทำร้ายน้ำใจเขามากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวขอ blend สีออกนะ ที่อเมริกานะคะ เวลาที่เราจะลาออกจากงานอะเราจะต้องให้เวลาเขาสองอาทิตย์นะ อย่างเช่นเราบอกเขาไปว่าเราจะออกเอ่ออีกสองอาทิตย์นะอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบบอกเขาไปวันนี้แล้วก็ออกเลยพรุ่งนี้มาทำมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือเราต้องให้เวลาเขาสองอาทิตย์นะ คือเวลาหาคนใหม่ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ปรากฏว่า อือหือ ตักบอกเขาไปว่าตักจะออกอะวันศุกร์ใช่ไหมพอวันจันทร์มาทำงานใช่ไหมแล้วก็ปกติอะไรเงี้ย แล้วพอเวลาเราจะกลับบ้านใช่ไหมเขาก็จ่ายเงินเรา แล้วเราก็แบบ อุ๊ยทำไมจ่ายเงินเราแล้วอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า อืม ร้องห่มร้องไห้ด้วยนะคุณ แบบดราม่าว่าแบบว่า เออ เสียใจที่ยูจะไปนะ อย่างนั้นอย่างนี้ อ้าว คืออะไร ปรากฏว่าเขาอะไปสัมภาษณ์แนนนี่ใหม่ตอนวันเสาร์อาทิตย์นะคะ คือเขาก็ได้คนใหม่มาทำแล้วแหละ เขาก็เลยเขี่ยดิฉันออกไปก่อนที่จะถึงสองอาทิตย์จ้า เป็นยังไงล่ะ ต่อไปนะคะจะใช้สีเฟดฟูนะคะ ตรงนี้นะ เหมือนทองทองนะคะ จะมาลงที่เอ่อที่เปลือกตาล่างเนี่ยนะคะอ่ะเสร็จทำยังไงตายแล้วบ้านนี้เขาก็เขี่ยดิฉันทิ้งถึงก่อนเวลาอันสมควร <laughs> คือตอนนั้นเราก็แบบเออถ้าเกิดบ้านนี้ให้ออกแล้วแบบอีกบ้านหนึ่งบ้านใหม่เนี่ยเขาก็บอกให้เราไปเริ่มอีกสองอาทิตย์ทำยังไงดีวะฮ่าช่วงอีกสองอาทิตย์ฉันก็ว่างงานแล้วสิอะไรเงี้ยเราก็เลยเออไปบอกบ้านบ้านใหม่อะว่าแบบเออเนี่ยวันเนี้ยเขาบอกฉันว่าฉันอะไม่ต้องมาทำงานแล้วนะคือประมาณว่า they kick me out อะไรเงี้ยเออเขาก็บอกอ้าวเหรอเออยูอยากจะมาเริ่มงานอะไรไหมล่ะอะไรเงี้ยเราก็แบบหืมได้เหรอ <laughs> ไปดีจังอะเออแล้วก็แบบอู้โอเคโอเคได้ฉันเริ่มได้เลยอะไรอย่างงี้สีต่อไปสีไฟนะคะตรงนี้จะเอามาลงที่หางตาอีกนิดนึงนะเพิ่มความคมชัดจะใช้สีนี้นะสีฟิตนะคะเหมือนสีเอ่อเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆแชมเปญอะนะแล้วก็จะมาลงที่ตรงกลึงกลางทับสีทองลงไปนะคะใช้นิ้วนี่แหละทองเฟดฟูตรงนี้นะลงไปที่ขอบตาล่างด้านในนะคะ อาจจะใช้สี Fearless นะคะ ตรงนี้นะขาวๆสีแมตต์นะ เอามาไฮไลท์ใต้ใต้คิ้วนะคะ บ้านนี้นะคะเขาก็มีพี่เลี้ยงประจำอยู่แล้วหนึ่งคนนะทำงานมาก่อนหน้าตักประมาณสองปีกว่าๆนะคะ แต่ว่าหน้าที่หลักๆที่เขาเอาเราเข้าไปเนี่ยคือดูแลเด็กเบบีนะคะ เป็นเด็กผู้ชายน่ารักมาก ตาสีฟ้า ผมบรอนซ์คือโอ้แต่ว่าก็ยังไม่วายนะคะ ยังมีเรื่องดราม่าให้มาแบบ สะกิดใจอยู่บ่อยๆนะ ก็กับพี่เลี้ยงเนี่ยแหละนะคะ ไปนะคะจะกรีดอายไลเนอร์นะคะ ใช้ Tarteist ตัวนี้ของ Tarte กับแปรง Sigma Winged Liner อันนี้เป็นแปรงโปรดเลย มันเล็กดีนะ จำได้ว่าวันนั้นที่แต่งเนี่ย Wing Liner จะค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะ เออ ยังไม่ได้บอกใช่ไหมว่าบ้านเนี้ยที่ทำนะคะ เขามีคนขับรถด้วยนะ จะบอก โอ้ยไฮโซค่ะ ดิฉันจะไปไหนมาไหน มีรถมารับนะคะ มีรถไปรับไปส่ง ไม่ต้องเดินทางเอง เขาเรียกว่าเป็นแนนนี่ระดับไฮโซว่างั้นเถอะ <laughs> นะคะ เออ ก็นั่นแหละ คนขับรถนั่นแหละนะคะ มาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่า เออ เนี่ย ฉันเห็นยูกับ เอ่อ พี่เลี้ยงอีกคนนึงดูสนิทกันดีอะไรเงี้ย ฉันก็เลยอยากจะมาเตือนยูนะว่าแบบ อืม อย่าไปไว้ใจอะไรคนเขามากนะคะ ว่า เออ บางทีเราเห็นอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วก็ เออ เขาก็พูดถึงเราใน ในแง่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ เออ เราก็แบบ มันมีอะไรอะ เล่าให้ฉันฟังสิอะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ยยูมาพูดทำให้ฉันอยากรู้ มันก็ใช่ไหม มาเอ่ยปากขนาดนั้นใครจะไม่อยากรู้ใช่ปะ เราเราว่าแบบประมาณว่า เอ่อ เจ้านายเนี่ยเขาจะจ้างฉันมาทำไม ในเมื่อเขาก็ทำงานได้อะไรเงี้ย ก็มีเขาอยู่แล้วจะแบบ จะมีฉันมาทำไมอีกคนนึงอะไรเงี้ย คือซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่า แล้ว แล้วมันจะไปเกี่ยวอะไรกับเธอไม่เข้าใจ คือจ้างมาเขาไม่ได้เอาเงินเธอมาจ้างฉันนะอะไรเงี้ย คือตั๊กก็เป็นคนที่ไม่ ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรกับใครนะ คือ คนคนที่ค่อนข้างจริงใจนะคะ เออ เป็นคนไม่ค่อยทันคนเท่าไหร่ว่างั้นเถอะนะ โอเค สำหรับบ้านใหม่นี้นะคะ งานเป็นอย่างไรบ้าง ก็บอกเลยนะว่าไม่เหมือนกับบ้านเกาหลีเลยนะคะ คืองานจะค่อนข้างทำทุกอย่างนะ ทุกอย่างในที่นี้หมายความว่าตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนะคะ <laughs> นอกจากจะดูแลเด็กทำอะไรทุกอย่างเกี่ยวกับเด็กไม่ว่าจะเป็นการซักผ้า การเก็บที่นอน ไม่ว่าจะเป็นสเกจของเด็กพาเด็กไปนู่นไปนี่ ไม่ว่าจะเป็นการพาเด็กไปหาหมอไปอะไรทั้งหลายแหล่ก็คือต้องทำหมดเลยนะ เหมือนดูแลบ้านด้วยอะ make sure ว่าบ้านอยู่ในสภาพที่ เรียบร้อยไม่รกอะไรเงี้ย เด็กเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเออเก็บนะ ถ้าไม่ให้เด็กเก็บเราก็ต้องเก็บเองอะนะทำงานแค่อาทิตย์ละ สี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ในช่วงแรกๆที่เริ่มทำแรกๆอ่ะ จะไม่มีวันหยุดเป็นเวลานะ จะไม่มีเวลาหยุดเอ่อเป็นเป็นวันอย่างเช่นเออทำจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์อ่ะ ตอนแรกๆตอนที่เริ่มทำอ่ะไม่ใช่แบบนั้นนะคะอีพี่เลี้ยงก็มาเหมือนมาพูดใส่อะนะว่าแบบยูลาออกจากงานนั้นที่เป็นเวลาแล้วก็มาทำงานเนี้ยที่มันไม่เป็นเวลาเนี่ยนะ จะอะไรกับฉันเนี่ย มันก็ใช่นะ แต่ว่ามันก็มันเหมือนแบบได้อย่างเสียอย่างอะเข้าใจไหมคุณ แล้วตอนนั้นเราก็ตัดสินใจไปแล้วอะแล้วแบบจะมาพูดทำไมวะ <laughs> เออรู้สึกรำคาญมากตอนนั้นอะซึ่งณปัจจุบันนี้ความสัมพันธ์ของเราสองคนก็ดีขึ้นนะคะ คือก็เหมือนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันทั้งเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของอื่นๆด้วย อ่า ดีไม่ดีก็เขาก็มาขอให้ดิฉันเป็น เอ่อ แม่บุญธรรมของลูกเขานะ ใช้ขนตา เอ่อ House of Lashes นะคะ อันนี้สีไม่ใช่สีสิ เอ่อ ชื่อว่า Template Whippy นะคะ ก็นั่นแหละนะคะ บ้านที่พูดถึงเนี่ยก็คือเป็นบ้านที่ยังทำอยู่ประจำนะ ตอนนี้นะคะก็คือเป็นอาชีพของตั๊กนั่นเองนะคะ แนนนี่นะคะ บางคนอาจจะมีคำถามว่า เอ่อ แนนนี่กับ Babysitter มันต่างกันยังไง เอ่อ มันก็ต่างกันนะคะ Babysitter เนี่ยเราจะแค่เหมือน เหมือนทำงานพาร์ทไทม์ เอ่อ มาทำงานแค่ช่วงตอนเย็น มาเป็นแบบว่าเล่นกับเด็กเฉยๆอ่ะ ไม่ต้องมีหน้าที่อย่างอื่นนะคะ เอ่อ แต่ว่าแนนนี่เนี่ยคือเป็นหน้าที่ทุกอย่างเหมือนเป็น เป็นแม่คนที่สองเลยอะนะ ว่างั้นเถอะ ก็รวมๆแล้วแต่ก็ทำบ้านเนี้ยมาเป็นเวลา หก ปีแล้วนะคะ ตั้งสิ่งหนึ่งที่ควรระลึกไว้เลยนะ คือเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของ safety คือจะต้อง make sure ว่าเด็กปลอดภัยและเด็กมีความสุข safety กับ happy เนี่ยเป็นหัวใจหลักนะคะ ในการดูแลเด็กนะ เวลาเขาไม่อยู่เราก็ต้องเอ่อไปนอนค้างกับเด็กบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนเวลาที่เขามีเอ่อ vacation ไปทริปอะไรต่างๆที่ที่พาเด็กไปด้วยนะคะ บางครั้งเขาก็จะให้ตักไปด้วยนะคะ เหมือนเราก็ได้เที่ยวไปในตัวนะ เอ่อ ถึงแม้ว่าเราจะไปทำงานทำหน้าที่ก็ตามนะคะ คือครอบครัวนี้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ เอ่อ take care เราดีนะ เวลาที่เราไป เอ่อ vacation กับเขาอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นความโชคดีของตักอย่างหนึ่งนะ ลงไฮไลท์นะคะ ใช้แบคก้าสี Champagne Pop นะคะ ลง lip liner นะคะ สี Spice ของ แม็ก นะคะ ก็จะลงสี Dose of Color นะคะ อันนี้เป็น Liquid Matte Lipstick นะ สี Stone ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าเม้าท์มอยในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้รับความเพลิดเพลินกันนะคะ ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ subscribe นะคะ เราจะได้เจอกันในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ